อ่าโอเคค่ะ เดี๋ยวจะแชร์ใหม่อีกรอบนึงนะคะ
วังหู วังหูได้ลงนั้นทุกอีกครับพอแข็งด้วยครับอีกครับ
นักเรียนขึ้นหัวข้อไว้ก่อนนะคะ เขียนวันที่แล้วก็ขึ้นหัวข้อไว้เนาะวันที่อ่าหนึ่งกันยายนนะคะ
แม่ไม่ผิดเลย
โอเค หนึ่งกันยายนสองห้าหกสี่เนาะ อ่า เขียนแค่วันที่ไว้ก่อน แค่นี้ก่อน ตามทันไหมลูก โอเคค่ะ ทีนี้ครั้งที่แล้วลูกเราเรียนเรื่องมวลใช่ไหม มวลเนี่ยจะมีหน่วยเป็นกรัมหรือกิโลกรัมใช่ไหมคะ ทีนี้ถ้าวัตถุนั้นจะมีน้ำหนักทำยังไง ก็แสดงว่าต้องมีแรงโน้มถ่วงนะคะ ดึงดูดให้วัตถุนั้นอะตกลงมา มันก็จะมีน้ำหนักใช่ไหมลูก ถ้าอยู่นอกโลกจะไม่มีน้ำหนัก เพราะว่าอ่าในอวกาศมันไม่มีแรงโน้มถ่วง อืม พอใครออกไปในอวกาศเนี่ยตัวก็จะลอยเลย เพราะมันไม่มีแรงโน้มถ่วง แต่ถ้าโลกเรามีแรงโน้มถ่วงเนี่ย เราก็จะยืนอยู่บนโลกได้ เราก็จะไม่ลอยขึ้นไป โอเคไหมลูก
มัน มันจะสลับจอไปมาไหม
สลับจอไปมา เอาไม่เห็นที่ไม่เห็นที่ครูโยแชร์บ่หรอ
ใช่
เอาใหม่เอาใหม่อ่ะเดี๋ยวครูโยแชร์ใหม่ก็ได้ สลับจอไปมาเนาะ เอาใหม่เอาใหม่ค่ะเอาใหม่
สอบไป
โอเค เห็นสไลด์ครูโยหรือยัง
เสร็จแล้วค่ะ
อืม สลับจอไปมาไหมหนีไม่ใช่ไหม ไม่ได้สลับจอไปมาใช่ไหมลูก โอเคค่ะ
ขึ้น
ทีนี้นะคะ อ่า อันนี้ อันนี้คือ ใครเคยรดน้ำต้นไม้ลูก
เคยค่ะ
ใครเคยรดน้ำต้นไม้ไหม เออ แล้วถ้าฉีด
เคย
ฉีดน้ำออกจากสายยางเนี่ย น้ำมันจะตกลงมาที่พื้นเหมือนเดิมไหมลูก
ตกค่ะ
เออ ตกลงมาที่พื้นเหมือนเดิมนะคะ ต่อให้ฉีดขึ้นไปสูงแค่ไหนก็ต้องตกลงมา เพราะมันมีแรงโน้มถ่วงนี่ แล้วอันนี้ล่ะ น้ำตกมีใครเคยไปเที่ยวไหม ทำไมน้ำถึงต้องไหลจากข้างบนลงมาข้างล่าง
เคยครับ
อืม ทุกสิ่งบนโลกนะลูกจะตกลงสู่พื้นโลก ทุกอย่างเลยนะคะ เนี่ย ขนาดอุกกาบาตเข้ามาในโลกก็ยังตกลงสู่พื้นโลกเลย อืม แอปเปิลเห็นไหมพอสุกแล้วก็ยังตกลงมาสู่พื้นโลก เป็นเพราะว่าโลกเรามีแรงโน้มถ่วงนั่นเองนะคะ โอเคไหมคะ ทีนี้นะคะ วันนี้นะคะ เราจะมาเรียนเรื่องแรงโน้มถ่วงนะ ผลของแรงโน้มถ่วงที่มีผลต่อวัตถุต่างๆบนโลกของเรานะคะ จะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกัน อ่า แรงโน้มถ่วงคืออะไร นี่ วันนี้เราจะได้รู้นะคะ ว่าแรงโน้มถ่วงมันคืออะไรนะลูกนะ อ่า แรงโน้มถ่วงก็คือ แรงที่โลกกระทำต่อวัตถุทุกชนิดบนโลกเลยลูก แล้วจะส่งผลให้คือ วัตถุนั้นนะคะ จะถูกดึงดูดเข้าสู่ศูนย์กลางของโลกเสมอ ก็คือตกลงสู่พื้นโลกเสมอ ทิศของแรงโน้มถ่วงจะเป็นแบบนี้ลูกนี่ จากบน ลงล่าง แบบนี้เสมอเลย ก็คือถ้าแอปเปิลเนี่ยมันสุกมันอยู่ข้างบนใช่ไหมสุดท้ายมันก็ต้องตกลงสู่พื้นดินเห็นไหมคะทิศมันก็จะตกลงมาแบบนี้ หรือว่าเวลาที่เราฉีดน้ำเนี่ยลูกรดน้ำต้นไม้เนี่ย มันขึ้นไปนะ แต่เดี๋ยวมันก็ตกลงมาเห็นไหมคะทิศมันก็จะเป็นแบบนี้โอเคไหม วัตถุใดก็ตามลูกจะมีทิศตกลงสู่พื้นโลกเสมอเลยนะคะ เดี๋ยวให้นักเรียนจดอันนี้ไว้ ให้เรียนจดสไลด์นี้ไว้นะลูกนะ แรงโน้มถ่วงของโลกนะคะ คือแรงที่โลกกระทำต่อมวลของวัตถุทุกชนิดบนโลกเลย มองเห็นไหมล่ะ ให้ครูโยเขียนให้ไหม
ได้ครับ
มองเห็นใช่ไหมลูกไอตัวข้างล่างอะ
เรื่องหัวข้อใช่ไหมคะ
ตรงนี้เห็นไหมคะ ใช่ค่ะ ขึ้น ขึ้นหัวข้อไว้เลยลูก ตัวใหญ่ๆเลย แรงโน้มถ่วงว่างี้
แรงโน้มถ่วง
อ่า ตัวใหญ่ๆเลยนะคะ แรงโน้มถ่วง โอ้ มีเสียงไก่ขันด้วย อ่า ขึ้นหัวข้อนะคะ แล้วก็เขียนความหมายไว้นะลูกเนาะแค่นั้นก่อน แรงโน้มถ่วง มองเห็นไหมลูก
เป็นค่ะ
ครับ
โอเคครับอ่า